โอเคครับก็สวัสดีคนแหลกทุกคนนะครับอยู่กับผม locknas นะครับ ยังไงเนี่ยเห็นคุณ
ครับผม
เขาวิ่งนะครับเนี่ยครับเราอยู่กับสมชายทาข้างในนะครับ เหลือ TKN Vision นะครับ
โอ้ย
ผมจับไข่มาเวลอยู่นะครับเดี๋ยวคราวหน้าไปเวลนะครับ
เป็นต้นไม้ แม่งสุดยอดแล้วครับแม่งทำลาย
นี่มีเครื่องเทรดนะครับ เครื่องเทรด
ตัวนี้ต้นแบบ เทรดนะฮะ
นะครับ สอนเทรดโปเกมอนนะครับ
ผมว่าไอ ตัวไข่เนี่ยครับแม่งเป็นตัวที่ทำลายหลักการของโลกมากเลยครับไข่แล้วฟักลงเป็นต้นไม้
ไข่เป็นต้นมะพร้าวนะครับคุณได้ดูต้นมะพร้าวของภาคใหม่ยัง
ตัวอะไรวะ
ต้นมะพร้าวครับไอเจนล่าสุดอะไออาโรล่าฟอร์มครับ
อ๋อโอ้โหแม่ง
อ๋อได้เจอแล้วครับนี่เดี๋ยวพามาดูว่ามาดู
เมตรเลยนะ
อยู่เครื่องเทศไอตะเกียใกล้ๆบ้านดินนะครับ
อ๋อ
อ๋อผมเจอคุณแล้วอยู่ข้างบนนี่เอง
เอาอยู่ข้างบนเหรอ
นี่ไอหินเนี่ยครับ
ไหนวะอ๋อ ครับ โอ้โห คนรับใช้
เปิดไม่ได้เจ้าของบ้านเอ้ยเจ้าของบ้านก็ไอ้นี่นี่หว่าไอ้คนที่สร้างบ้านดินตรงนู้นน่ะ
คนรับ เออว่ะเออว่ะ แม่งรวยบ้านไปไหนวะเก่งนี่ว่ะ
บ้านเยอะจังวะ
มึงบ้านมึงอยู่ไม่ค่อยหมดแบ่งให้กูบ้างมา
แล้วเครื่องเทศนี่ราคาเยอะเนี่ยราคาแพงเนี่ย รวยเหลือเกิน
เออรวยชิบหาย
เดี๋ยวเรามาสอนเทรดที่หลังนะครับเดี๋ยวผมขอไปเวลไอ้นี่นะครับแล้วเอามาเทรดนะครับไอ้ล็อกเกโรล่านะครับพอร่างสองเทรดแล้วจะเปลี่ยนร่างนะเป็นการแบบ
ครับผมโอ้ย
ให้ดูว่าโปเกมอนเปลี่ยนร่างได้
อ๋อล็อกเก็ตโนล่า ผมจำชื่อไม่ได้ครับแต่ร่างสองนี่
นี่
ร่างสามมันจะพัฒนาได้ถ้าเพจนะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูในคลิปนี้นะครับดูขอเปิดดูตัวหินผมก่อนว่า มัน เล่นอย่างไร
มันไม่มีที่จับโปเกมอนตัวนี้เลยเหรอมีแค่นี้อ่ะ
กับมีก็ต้องหาไบโอมเองครับ
เราต้องหาเองใช่ไหม
คุณ อยากจับตัวอะไรคุณก็ไปดูครับว่ามันเกิดที่ไหนเดี๋ยวผมก็จะบอกที่ไปเองครับ
เฮ้ย ผมเจอเวฟวารี่
ฮะตัวอะไร
ไอตัวนกผ้าธรรมดา แบ็กกันไว้
อ๋อ ไอมันธาตุมีธาตุนี้ด้วยธาตุพืชธาตุบินธาตุบินธาตุพืช
เออ
เบเวอรี่นะครับตอนนี้กาล่าตอนเวล50กว่าเลยนะ
โอ้โหโอ้โหตีแรงมาก
เวลเท่าไหร่เนี่ย
ตีโคตรแรง
17โอ้โห
17 โอ้โหตีไปสองทีตายเหี้ยโคตรสัตว์อ่ะ
แรงมาก เรามาจับมันที่ภูเขาดีกว่า
เดี๋ยวผม จับมอนที่ภูเขาแต่เดี๋ยวผมมาผมขอพีฮิวแป๊บ
มันดีๆเยอะภูเขา
คุณเอสคุณเอสวิ่งหน้าไปก่อน
set home ได้ครับทับ set home ได้นะครับ
เอาเหรอ
นะครับ เซตไปที่เนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูวิกิด้วยว่า มอน มันเวลเท่าไหร่
ผมต้อง แล้วเวลาผมกลับมาบ้านนี่ทำไง
ทับ home ตามด้วยชื่อบ้านครับ
อ๋อเหมือน warp to home ใช่ไหม warp home ใช่ไหม
ทับ home ทับ home ไม่เฉยไม่ต้อง warp ปาก
โอเคครับเดี๋ยวนะผมไป spawn แป๊บไปเอา baked potato แป๊บ
เบเปอร์เทลหมดแล้วแหละผมบอกแล้วให้เอามาเยอะเฮ้ยลิซาโด
โอ้โห โอเค
อู้ลิซาโดอยากได้
โหดมาก
มีคนบอกให้ผมจับอยู่ผมต้องจับแล้ว นะครับ
ได้ทำตามแฟนคลับนะครับ
เขาบอกให้จับชาเมนเดอร์แต่ผมจะจับลิซาโดอ่ะ
เออกูหาได้แค่นี้ครับ
นะครับผมได้ร่างสองก็ดีแล้วเนี่ย ไปลิสไต โอ้โห
ผมนี่คิดจะคลิกเลย
โหดมากนะครับลิซาโดตัวนี้โอ้ตายเลย
ไม่ใช่ครับ
ชอ อ้าวตาย
แมนเดอร์
ลิซาโดตาย
เฮ้ย
ไม่ งั้นเราก็ไปเมซ่าดีกว่าครับไป เราจะเดินแบบทะเลถลายไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเมซ่าเลยนะครับ
ครับผม
แต่เป้าหมายสูงสุดใน
จะเจอตัวอะไรเราก็แวะจับนะฮะแล้วถ้าตายอ่ะตายแล้วก็ set ถ้าสมมติว่าเราตายผมก็ set home นะแล้วกลับมาใหม่
Set home แล้วก็กลับมาใหม่นะครับแค่นั้นแหละ
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาโค
เจออะไร เฮ้ยมาโครเต็มเลย
มาโค
เมาส์มาโคร
เวล 19เดี๋ยวขอดูตัวอื่นก่อนเวลอะไร โอ้เวล24เวล5เอาเวล19 นะ
เฮ้ยดีห้า
เอาเวล19อยู่ไหนวะ
นี่
ปิ้ว
ครับ
ปิ้วโหแม่งหลบ
ตัวนี้นี่ค่อนข้างกลายร่างยากนะครับ
ล่างแม่งเท่นะ
นะครับเป็นแบบเป็นนกของพ่อมดแม่มดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ ใช่ครับ
ขี่กด L นะครับบับเบิ้ล
โอ้โห โอ้โหแม่งโอ้โห
อู ออล
โอเค โหสัตว์
รัสเซียไนจีเรียอินเดีย
อย่างเราขอเลือดเหลืองก่อนเหรอวะ
อู
อย่าตาย
เหลืองเหลืองโอ้โอ้ไม่ my god โอ้ my god
แป๊บนึง คุณเนทเดี๋ยวผมมา
อยู่ นี่เราอยู่ไบโอมนี้น่าจะได้เจอไอ้มาโครนะครับ
เฮ้ย นี่มันมาโคเจอแล้ว
ไอ้มาโครเมาส์
โอ้โหแม่งมีอยู่ตัวเดียวเฮ้ยไปไหนแล้วมานี่
มันต้องการให้คุณจับแน่ๆเลยโอ้โห
จับได้แน่ผมได้มาจากคุณแล้วคุณเนท
โอ้ไฟกี้แดช
เฮ้ยโปลิต้าโอ้โหโหดมาก
โหดโหดผมเก็บ EV ไว้อยู่ตัวนี้
ผมหมายถึงมันโหดมาก
เอ๊ะมันเลือดใกล้หมดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับไปเลย พาคูแม่งอย่างโหดอะ
อ้าวเห็นโพนิต้าตีเลือดเหลือหนึ่งนึกว่าแบบ โพนิต้าโหดเฮ้ย
โอเคเรียบร้อย
เฮ้
เย้
ยต้องทำท่าดีใจแบบดีใจเกินไป เฮ้
เจอ
เฮ้ยเมซ่าเจอแล้วเห็นแล้วเราเห็นเมซ่าแล้ว
เยสเฮ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ เย้ ถึงแล้ว
ดีใจละผมดีใจทั้งมากไม่ได้เย้
เย้ โอเคครับเรามาถึงแล้วนะครับเบลมที่ใฝ่ฝัน
กูหา ผมว่าผมอยากจะจับไอ้นี่มากเลยโกเลิฟอะ
ห้าตัวแล้วนะ
โกเลิฟโกเลิฟกับท่าผีอะท่าผีดิน
อ๋อไอโกเลตใช่ไหม
นะฮะ
เออตัวนั้นก็ดีครับ
ผมรู้สึกชอบ
ผมเคยจับเล่นได้ในถ้ำอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
แม่มา ล็อกคิโรเลอร์ แซนสแลด ล็อกเกโรล่าอีกแล้ว มีตัวอะไรดิกด้าครับ ดิกดิกดิก เฮ้ยบากอน อ้าว จองไปก่อนนะครับจอง เดินตามไปก่อนนะครับบากอน รอคุณสมชัยมานะครับ บากอนสวัสดีพวก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะรู้สึกว่ายังไงบ้าง มันเจอง่ายนะนี่บากอนเนี่ย บากอน
โอเคครับ
โอเคครับ มาเนี่ยผมเจอบากอนเนี่ย
โอ้ยแป๊บนึงผมยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย เห็นปะ Minecraft กระตุก เกิดกำลังพยายามเข้าไป เกียบ กำลังพยายามเข้าไป
โอเคเจอแล้วใช่ไหม
เฮ้ยพอเดี๋ยวปักมาแล้ว
เย่เดี๋ยวผมไปตีบอสตรงนู้นก่อนแล้วกัน
โอเคครับ เฮ้ยมันไม่ใช่บอสนะเมื่อกี้มองผิด
เอาโอเคครับ จับบาก้อนให้ได้นะ จับไม่ได้ก็ต้องจับ
ครับ โหแล้วก็เลส
เลกเฉยไม่ใช่ดากอนเลกครับ
โอ้โหเทสปัดไม่โขกหัวใส่กู
จับเลย ติดแน่นอนติดแน่นอนเอ้ยจะเช้าเช้าเลยนี่ว่า เจอตอนเช้าพอดีเอ้ยติดเลย
มันอะไรคืนนี้แต่ช้า
ลูกเดียว
หาลูกเดียวติดเลยฮะ ผมมีเป้าหมายเลยเป้าหมายในการจับไอโกเลย
ใช่เราต้องจับโกเลตให้ได้
โกเลย ใช่ครับ
แล้วผมจะตัดต่อคลิปยังไงเดี๋ยวเอาแบบเอาตอนเดินมานี่ ตัด
ตัดทิ้ง
ตอนเดินมาเลยไหม
ตัดตอนเดินมา เอามา
มันรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรเป็นแบบคุณเงียบๆไป แล้วขี่มอนนี่ไงโกเลตเวล42
นี่เหรอ อ๋อนี่ นะ
เห็นโกเลตไหมครับเนี่ยตรงนู้นน่ะ
โอเค
ร่างสามเป็นร่างสองเป็นโกเลมเท่ดีครับโอ้
โอ้ยตกใจ ตกใจนี่มากกว่าโอเดส
อีวาก
มาฆ่าอีวะก่อน
อีวากเวล38โอ้โหดมาก
เออ
อู้
ตีเยอะอ่ะ
เวลพุ่งเวลพุ่งเวลพุ่ง
เฮ้ยมันตีผมนิดเดียวเอง มันรัดผมเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห
เวลก็ฉูดอ่ะ
กระชูด
เวลก็ฉูดจริงอ่ะ
นี่25 ปะทะ42
มันเพิ่มแต่พลังป้องกัน
โอเค
โอ้ ไปได้เนี่ย
ก็เวล42นี่ครับคุณดูเวลดิ
เพิ่ม42ถ้าแพ้กูไม่รู้จะว่าไงละ
โอบากอน เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด
แดงแล้ว กด L แป๊บดูสิโอเค
แม่งตอนนี้ตอนเช้าอีกต่างหาก
ดัสบอลเช้าตอนเช้า อู้จับได้แล้วโอ้โอ้
เนี่ย
<laughs> โอ้โห
โหดว่ะ
นากิโตะคุมาเอดะ เลยทำอะไรกันต่อดีเนี่ยครับ
คิดไม่ออกครับเนี่ยเวลไปแล้วกัน
เวลไปเรื่อยครับผมปิด part เลยแค่นี้ดีไหมเนี่ย
ฮะ หยุดอัดเลยก็ได้ครับ
ไปคุณเอามอนมายืนดีครับเนี่ยคุณไปยืนบนภูเขาเนี่ยนะครับแล้วมอนปล่อยมายืนข้างๆดีครับ
อะไร
จะถ่ายปกคลิปครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้โคเลตแล้วกัน
เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลย
ทำไงวะอ๋อ
เอายืนข้างครับ เอาไปไหนเนี่ยไอ้ ปิ๊บปิ๊บ โอเคครับ นี่โอ้โหโปเกมอนมันยืนมั่วมาก เฮ้ยข้างบนนั้นมีนี่ด้วยอ่ะมีพระอาทิตย์ครับขึ้นไปข้างบนอีกน่าจะรุ่ง หาที่ถ่ายรูปโอ้โหนี่สวยงาม
สวยงามมาข้างหลัง
โอ้ โห
มาคุณเนสมาข้างหลัง
พระเจ้า
หนึ่ง
ตรงนี้อ่ะ
สอง สาม โคตรสวยอ่ะ
สวยมากโปเกมอนไปไหนหมดเนี่ย
ไปหมดแล้วโปเกมอนกู
โอ้
โปเกมอนกูไม่โคตรเชื่อฟังเลย เฮ้ย what the fuck เกิดอะไรขึ้น
อ้าวอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรครับโทษเอา เอา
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 นี่ ต้องหมดมาวิ่งตามบ้างครับนี่ ไอ้ไม้นี่เมื่อไหร่จะออกเนี่ย นี่มอนเต็มเลย
มาครับมาเสกเตอร์ต่อ
ลืมกดอาหยุดอัดใบ
อุ้ย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย